สวัสดีครับเป็นหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักฮักแพงแฟนๆชาวแฟนเพจหรือว่า Facebook นะครับพร้อมด้วยแฟนๆ YouTube ช่องทีวีมือถือบ่าวอีสาน เอส บี เอ็ม Studio นะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องเฮามา อ่าพบกับคำว่า โบมส่ายข้าวนะครับเป็น คำของอีสานบ้านเฮานะครับเป็นมรดกมูลมังอีสานนะครับ เพราะว่า กิจการกิจกรรมประจำมื้อ เนาะคือของอ่าคนเฮาก็คือ อ่าตื่นเช้ามาก็ต้องมีการ หุงข้าวเป่าไฟหรือว่านึ่งข้าวเป่าไฟเนาะพี่น้องบ้านเฮากันนึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วเป็นเพิ่นเอิ้นว่าเป็นกิจประจำวันของ อ่าชีวิตคนเฮาเนาะเป็นแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะครับผม ก็คือการนึ่งข้าวนึ่งข้าวแล้วก็มีการเพิ่นเอิ้นว่าส่ายข้าว แต่ว่าแต่พ่อแต่แม่เฮาส่ายข้าวนี่ก็ต้องมีโบม ฉะนั้นมื้อนี้จะมาเสนอคำว่าโบมส่ายข้าวนะพี่น้อง โบมส่ายข้าวนี่เป็นของ อ่าพ่อแม่โบราณเฮาเนาะครับ พี่น้องคือโบมส่ายข้าวนะครับ โบมส่ายข้าวกับโบมส่ายข้าว เฮ็ดมาจากแต่พ่อแต่แม่เฮาก็เฮ็ดมาจากไม้ตะเคียนหรือว่าไม้แค้น ไม้แค้นใหญ่หรือว่าไม้บาก แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นไม้หมากงิ้วผานะพี่น้องเป็นไม้หมากงิ้วผางิ้วผาใหญ่เนาะ อืม อ่านี่ก็หน้ากว้างมันก็คงสิประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะพี่น้องห้าสิบเซนติเมตร อ่ามณฑลเนาะเพิ่นเอิ้นว่าทรงกลมเนาะ มาเสนอให้พี่น้องเฮาได้รู้ว่าคำว่าโบมส่ายข้าวเนาะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาสิมีอันนี้สิทำการตามพรมซะก่อน ตามพรมโบมเพิ่นเอิ้นน่ะพรมโบมนะพี่น้องเนาะ คือส่ายข้าวแต่พ่อแต่แม่เฮามาเป็น มรดกตกทอดนะครับแต่ว่าสมัยคุมื้อนี้มันส่ายข้าวคุมื้อนี้บ่บ่ได้ค่อยส่ายเด้อพี่น้อง เอาสะพีสะพีตักใส่ติ๊บโหลดเนาะ อันนี้คือเพิ่นเอิ้นว่าโบมส่ายข้าวอ่ะทีนี้ก็สินำไปเอาข้าวมาส่ายนะพี่น้องส่ายก็เฮาก็มา ตักเฮาก็มาฮ้อนๆกันข้าวนึ่งแล้วข้าวเหนียวเนาะครับ โบมส่ายข้าวแต่พ่อแต่แม่ เพิ่นเอิ้นว่าส่ายข้าว ต้องมีโบมก็มีกระโบมส่ายข้าว แต่สมัย อ่านิทาน กองเขาน้อย เพิ่นก็ว่า อืมโบมส่ายข้าวแม่กินข้าวแปดโบม แม่กินข้าวแปดโบมก็คือกินข้าวเจ็ดโบมนะพี่น้อง อ่าเฮาก็มาเอาไม้กันด้าม นะครับมาคอย อ่าให้เพิ่นมีความระบายความร้อนออกไป เนาะข้าวเฮาก็สิบ่ได้เวลาเฮาใส่ติ๊บ เฮ็ดให้อายเขาออกไปก็ข้าวเฮาก็สิบ่ได้มีการ เพิ่นเอิ้นว่าข้าวสิบ่เยื่อย เวลาเฮาใส่กระติ๊บแล้วมันก็สิคงทนได้ เบิดมื้อเนาะ บ่เย็นแล้วก็บ่ร้อน คือสิอยู่โต นะครับ คือการส่ายข้าวเพิ่นเอิ้นว่าส่ายข้าว ส่ายข้าวส่ายข้าว ใส่กระโบม นี่เป็นมูลมั่งอีสานบ้านเฮาเนาะอันนี้ก็ ทุกมื้อนี่ก็บางเฮือนบางนะเพิ่นก็ยังใส่อยู่ ใส่แบบเก่าโบราณเฮา คือการส่ายข้าว เป็น กิจกรรมประจำมื้อ กิจวัตรประจำมื้อ คือการส่ายข้าวเพิ่นว่ายามมื้อเช้าเราต้องส่ายข้าวยามมื้อเช้ายามมื้อแลง มื้อละสองเทื่อเนาะ ยามมื้อแลง อ่า ก็คือนึ่งข้าวแลงเนาะ นึ่งข้าวแลงกินยามมื้อแลงกินแล้วก็นอน การมาข้าวนี่คือกันพี่น้องการมาข้าวนี่บ่คือกันปานใดเนาะครับ ถ้ามาข้าวสิกินยามมื้อเช้านี่ยามยามเฮาสิเข้านอนเข้าหยัง ถ้าข้าวบ่อ่อนเกินไปข้าวพอดีเฮาก็มาถึงฮอดแลงก็ มายามมื้อเช้านี่มากินเบิดมื้อเว็นสิมาหลายแหน่ นะครับสิมาหลายถ้าสมมุติว่าครอบครัวใหญ่ หกเจ็ดคนขึ้นไปก็สิ มาประมาณสาม อองสี่อองอองเต่าเนาะพี่น้องใส่อองเต่าแต่สมัยพ่อแม่แม่เพิ่นใส่อองเต่า อ่าเป็นผอง ผองเข้ามา ถ้าผู้น้อยก็อองหนึ่งอองครึ่ง เนาะแต่ว่าคุมื้อหาอองเต่ายากก็ต้องใส่ ชามใส่ถ้วยตวงเอานะครับ มายามแลงยามสินอนนี่มาหลายเพราะว่าได้กินยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้าเรากินเราสิเตรียมเอาออกไปไร่ไปนานะครับ ก็ต้องอันนั้นมาหลายแหน่จักหน่อย แต่ว่ามายามสิกินแลงนี่กินแล้วนอนก็บ่ได้มาหลายก็นี่คือเฮา นี่เพิ่นเอิ้น กระติบข้าวเนาะพี่น้องกระติบข้าวกระติบข้าวนี่ก็มีหลายรุ่น อ่ามีรุ่นใหญ่ รุ่นน้อยรุ่นกลาง อันสามหน่วยสี่หน่วย เพราะว่าเป็นครอบครัวใหญ่นะพี่น้อง อันนี้ข้าวเย็นเฮาหนึ่งเทื่อสองเทื่อสามเทื่อมันเหนียว ก็เอาไว้ให้ เอาไว้ให้สมุนไว้ให้เสนาเฮา เสนาเฮาผู้เฝ้าบ้านก็คือ อ่าน้องๆน้องหมาเนาะครับ <laughs> เอาพี่น้องเอาไว้ให้น้องหมาผู้เพิ่นเฝ้าเรือนเฝ้าซ่าน ไว้เฮาบ่ฮ้อไว้เฮาไว้หอนเพิ่นว่าเนาะอ้าว นะครับ เพิ่นยังว่าเฮือนซานเฮานี่มี อ่า สร้างม้างัวควายหมูหมาเป็ดไก่เนาะ มีหมามีแมวเป็นสัตว์เลี้ยง อ่าแมวก็ไว้ถ้าเบิ่ง ความสะอาดไล่หนู หมาก็ไว้ถ้าเบิ่งอ่าคนมาเฮือนมาซ่านมาเข้า ผักประตูหน้าต่างเพิ่นก็สิทักทายเพิ่นก็สิเห่าตัวเนาะพี่น้องอันนี้ตามฮีตเก่าโบราณเพิ่นว่า แต่ละเฮือนต้องมีหมาเนาะ แต่ว่าสมัยคุมื้อนี้บ่ค่อยมีละหมา ทางเฮือนก็บ่เลี้ยง คือ เอากล้องวงจรปิดมาแทน <laughs> เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยเนาะพี่น้อง แล้วก็เป็น น้อย พ่อน้อยแม่แล้วก็น้อยลูกครับ ติ๊บข้าวก็มีพ่อมีแม่มีลูกคือกันได้ติ๊บข้าวก็ได้ อืม โต อืม อันนี้ติ๊บพ่อติ๊บแม่ อันนี้ติ๊บลูกๆตัวนี้สิเป็นติ๊บหลานๆ <laughs> นะพี่น้อง ติ๊บหลานๆแต่ติ๊บหลานๆอ่ะหลานมากับปั่นกินแล้วก็ไปโรงเรียนเนาะ ติ๊บหลานๆเป็นรุ่นเป็นรุ่นอยู่เนาะ อืม ติ๊บหลานๆตอนนี้อันทั่วไปเนาะ ติ๊บทั่วไปตัวนี้ ครับ นี่เพิ่นเอิ้นว่าการส่ายข้าว ส่ายข้าว ส่ายข้าวด้วยด้วยโบม ครับโบมส่ายข้าวเพิ่นเอิ้นโบมส่ายข้าวนะพี่น้อง บัดที่นี่ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยก็ยังแต่ข้าวติดโบมเพิ่นว่า เนี่ยข้าวติดโบมเพิ่นเอิ้นว่าข้าวติดโบมพี่น้อง นี่ล่ะที่เพิ่นว่า นิทาน กองข้าวน้อยขาแม่ เนาะนิทานกองข้าวน้อยขาแม่บ้านเพิ่น แม่สิเอาข้าวไปส่งลูกชายอยู่นา สวยแล้วเพราะว่า ใส่ข้าวใส่น้ำเฮ็ดให้น้ำซ่านพดผักพดมี ใส่บาตรใส่พกเนาะ ลูกชายไถนาอยู่นาหิวข้าวว่าซั่นว่าแม่นั่นมาส่งแท้ว่าซั่น อืมมันหิวแล้วมันเฮ็ดหยังอยู่ คนเอิ้นว่าตาลายหิวมาโมโหหิวนี่ตามืดตามัวเนาะพี่น้อง มันมีนิทานมาบัดนี้แม่ผู้ แม่ผู้อยู่บ้านนี่ก็บ่ทันกินข้าวเลยพี่น้องกินข้าวแปดโบมนี่เพิ่นว่ากินข้าวแปดโบมนี่พี่น้องข้าวติดโบมนี่พี่น้อง แม่ก็เลยให้มันกินเนาะสายแล้วก็ กินนะครับเพิ่นเลยว่ากินข้าวแปดโบม เพิ่นแล้วโอ้อีแม่กินข้าวตั้งแปดโบม ผู้อยู่หน้าไถนาเมื่อย ไถนาเมื่อยบ่เอามาส่งเทื่อบัด อีแม่นี่กินข้าวตั้งแปดโบมเฮ็ดจังได๋ว่าซั่นบ่สิตัวโลดเฮ็ดบ่เจ้าแต่บ่เข้าใจว่าแม่กินข้าวแปดโบมคือกินข้าวติดโบมเนาะพี่น้องกินข้าวแปดโบม เพิ่นก็เก็บก็เล่มจังซี่ล่ะ ข้าวติดโบม เห็นเนาะพี่น้องกินข้าวแปดโบม ย่านแต่ลูกหิวแม่ก็บ่ทันกินน่ะกินข้าวจั่งซี้ล่ะกินข้าวแปดโบมกินข้าวติดโบม ก็หาบไปส่งลูก ฮอดนาเพื่อสิฮอดได้นาก็นาโนนหินแห่น่ะอยู่ไกลๆนี่จักหน่อยเนาะ แม่ไปฮอดแล้ว บดควายได้ ตะข่ายแห้งโมโหหิวเพิ่นว่า บ่คิดหน้าคิดหลังมาก็ว่าฮะ เป็นจั่งใดคือมานานมาแท้มื้อนี้สวยเพลง่ายน่ะบ่ฮู้ว่าผู้เฮ็ดอยู่พี้มันหิวข้าวว่าซั่นเพิ่นว่า โอ้ยลูกว่าซั่น อดเอาซะก่อนนะลูกอย่าฟ้าวใจร้ายเซามีแรงมากินข้าวซะก่อนว่าซั่น แม่ก็ฟ้าวฟังอยู่มันหลายอันหลายแนวมาบ่ทันฮอด บ่ต้องมาเว้าหลายความว่าซั่นลูกชายว่า ผู้มามันอิ่มกินกินสามเทื่อสี่เทื่อบ่ว่าซั่น แม่แม่ก็กินข้าวแปดบวมแล้วลูกว่าซั่นแม่ก็ย้านแต่ลูกหิว พู้นเพิ่นว่า ตั้งแต่แม่ยังกินข้าวแปดบวมบ่เข้าใจว่าแม่กินข้าวแบบนี้เนาะพี่น้อง บ่ต้องอยู่เลยว่าซั่นว่า บ่จักว่าลูกเฮ็ดเมื่อซั่นจับแอกน้อยได้ก็ ฟาดที่หัวแม่แม่ก็ ตายนะครับ ก็เอิ้นว่าเป็นนิทาน นิทานกองข้าวน้อย ครับมาจาก กินข้าวแปดโบมนี่พี่น้องเขากินข้าวแปดโบมนะครับเนาะ นี่ก็เป็นอันที่ว่าเรียบร้อยแล้วนี่คือการ โบมทรายข้าวเพิ่นเอิ้นโบมทรายข้าวเนาะ โบมทรายข้าว เนาะ ของโบราณเฮา นะครับมันก็มีการสัมพันธ์กันกับนิทาน แต่พ่อแต่แม่เฮาของข้าน้อยขาแม่แม่เฮากินข้าวแปดโบมนี่คือข้าวติดโบมนี่พี่น้องครับผม นี่ก็คือ เล็กๆน้อยๆเนาะเป็นความ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมาสู่ลูกสู่หลานสู่พี่น้องเฮาได้ฟังกัน <laughs> เป็นนั้นว่าโบมทรายข้าวเนาะพี่น้อง อันนี้คือไม้กันด้ามเนาะ ไม้กันด้ามทรายข้าวมีโบมทรายข้าว มีกระติบข้าวนี่เป็น เอิ้นว่า เป็นสิ่งที่ประจำของชีวิตคนเฮา นะครับ เป็น เป็นตัวหลักตัวหลักเลยก็ว่าได้เนาะเพราะว่า หนึ่งข้าวเช้าหนึ่งข้าวแลงนี่คือเป็นกิจ กิจประจำวันเป็นที่เลี้ยงชีพพี่น้องเฮามาแต่พ่อแต่แม่แต่บุตรที่ปู่มา เป็นนั้นว่าโบมทรายข้าวนะครับ เป็นกิจความรู้เล็กน้อยมาบอกสู่กันฟังอนุรักษ์มรดกมนต์มาอีสานจาก อ่า เอส บี เอ็ม ที วี มือถือบริษัทเฮาหรือว่า อ่าแฟน แฟนเพจครับนะพี่น้องครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับฝากไว้ในกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆบอกสู่กันฟังเนาะครับผม อืมตื่นมาคิดได้นั่นได้ก็เฮ็ดบ่าวอีสานนี่ก็ได้เนาะเพื่ออยากให้พี่น้องเฮาได้ ม่วนได้ซื่น คลายอารมณ์เพิ่นว่าคลายเครียด นะครับ ตื่นมายามมื้อเช้าหน้าตาสดใสชีวิตแจ่มใส อายุมั่นขวัญยืนบรรดาพี่น้องครับเอาอย่างไรก็ฝากไว้ในก็แล้วกันเนาะสำหรับบ่าวอีสานมื้อนี้ก็ ขอขอบพระคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมทุกคลิปทุกคลิปที่บ่าวอีสานลงไปใน ช่อง YouTube หรือว่าช่อง เฟซบุ๊ก ก็ให้แฟนเฮาทุกๆหม่องทุกๆบอนที่เพิ่นติดตามรับชมก็จงมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้เนาะอันนี้แต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนนะครับพบกันในเทปต่อไปครับพี่เนี่ย สวัสดีครับ